มีน้ำปลาหวาน
รู้เรื่อง
กินน้ำตาม
เขา มีเมดด้วย
จ่ายฟรีเลย
เดี๋ยวพี่ไปตั้งชื่อส้มตำ
เฮ้ยไบร์ทถ้าไปอยู่มองเส้นอยู่ไปอยู่กับไบร์ทได้ไหม
เฮ้ย
เผ็ดมาก
มาแชร์
จะได้มีเมฆ
เบิกทุกรู ตาปากจมูก
หูผึ่ง
หมูผึ่งหน้าแดง
นี่ไงมีเพื่อนอยู่แล้ว
หูผึ่งรูจมูก
ป้าส้มตำเบิกเนบเนี่ย
แล้วก็บาน
สแกนนะไว้
หูผึ่งหูบานจมูกบานและ
มีงานทำ ค่อยย้ายมา
ลิงบาน
และสำหรับวงเล็บข้างหลังสำหรับคนธาตุหนัก
อยู่หอคนเดียว
ธาตุน้ำกินนี่ธาตุไฟกินนี่
ใครบอกเขาก็ต้องหาเมดอยู่แล้ว
ส้มตำธาตุนี้ใส่อันนี้ส้มตำธาตุนั้นใส่อันนั้น
ไว้ นาน
เป็นไอเดียของคิดที่ดีเนี่ย
มันอยู่ไกล
ได้ไหมทำลองดูแบบ
จะบอกให้
ซิว่าใครจะ
โจ๊กมอดิน
วันนี้ฉันเป็นคนธาตุน้ำฉันจะไปกินส้มตำนี้
มอรังสิตมีอะไรบ้างที่มันน่ากลัวน่ากลัว ไม่ใช่เรื่องผีแบบ ผับร้านเกมอะไร
นี่ไง
ดีกว่า
ถามไว้เนี่ยหน้าหอไว้เนี่ย
นั่ง
แต่ละวันก็จะเอา
แต่เพื่อนเพื่อนก็อยู่มอรังสิตนะ
บังกะโล
คนหนึ่งแบบ
มันแล้วแต่คน
แต่ละวันก็จะเอา
แบบเป็นคนแบบ
ดวงวันนี้ของคนวันนี้
ทำอะไรแปลกมากอะ
แปลกมากแปลกมาก
ดวงวันนี้
อยู่ม.6 แล้วยังไม่ใช้โทรศัพท์อะ
คนวันนี้
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว
งงว่า
ทำไม
ดวงวันนี้
ไม่รู้อ่ะแบบ
ของคนราศีนี้ธาตุ
ไม่ใช่
ไว้
เพจหรือเปล่าเพจ
ไม่ใช้โทรศัพท์แบบ
แล้ว
ต้องแบบ
ดวง